สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กันในคลิปนะคะ สปอย webtoon กับหนูนาเจ้าเก่าของเพจ Toy-Preorder นั่นเองค่ะทุกคน เอาเฮหน่อยเร็วเฮ อันนี้นะคะก็เป็นเรื่องที่เราเพิ่งแปะไปสดสดร้อนๆอีกแล้ว เฮ้ย อีบิลค่ากากากับหนูนาเนี่ย ก็ทะลุไปหลายพันแล้วนะให้ทุกคน help me help me นี่คือช่วยกันป้ายเพิ่มนะคะทุกคน อย่าหยุดยั้งการป้ายค่ะ โอเค เรื่องนี้เนี่ยคือไอ้เรื่องก่อนๆที่เราเล่ามา มันจะเป็นแนวแบบสมหวัง มีความสุขชิลๆใช่ไหม เรื่องนี้มันมากทุกคน หยุมหัวกันเลยค่ะ เออ เรื่องนี้เนี่ย คนนี้คนแต่งนี่คือดังมากๆ เขาแต่งเรื่อง ฉันก็คือ เอ่อ เดี๋ยวนะ สักอย่างหนึ่งพลาสติกอะแหละ เออ เรื่องนั้นแหละที่ดัง แล้วก็คือทำเป็นซีรีส์ด้วย มาเรื่องนี้ยังคงคอนเซปต์หยุมหัวกันเหมือนเดิมกันทุกคน เรื่องนี้มีชื่อว่า สงครามสองพี่น้องนั่นเองค่ะ สำหรับคนไหนนะคะที่อยากจะฟังเต็มๆมันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนการสปอยต่างๆของช่องเรากันนะคะทุกคน มา เราเริ่มกันเลย ไอ้เรื่องนี้เนี่ยเปิดมาเนี่ยก็คือนางเอกของเรานะคะ ก็อยู่กับคุณยายแบบจนๆ อยู่ในโรงเรียนศิลปะ คือเป็นคนที่มีความสามารถแต่เรียกได้ว่าด้วยฐานะและโอกาสเนี่ยไม่อำนวย นางก็จะโดนมักจะโดนหยุมหัว เออใช้เราใช้ประโยคนี้ได้แหละ นางก็มักจะโดนนางร้ายแล้วกัน นางร้ายหยุมหัวบ่อยๆนะคะ ก็อารมณ์แบบชิงดีชิงเด่นกันในห้องเนาะประมาณนี้นะ ทีนี้เนี่ยวันหนึ่งเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมาค่ะ ประมาณว่าไอ้ตัว อ่าเราขอเท้าความ story ของนางร้ายนิดนึงเนาะ คือนางร้ายเนี่ยเป็นลูกสาวของอาจารย์ที่แบบโคตรมีชื่อเสียงในทางด้านประติมากรรมของของเนื้อเรื่อง ซึ่งแบบโคตรดังอารมณ์อารมณ์แบบเป็นลูกคุณหนูถือกระเป๋าแบรนด์เนม อยากจะไปดูของจริงก็สามารถบินไปต่างประเทศไปดูกันได้เลย แต่ว่าถึงจะขนาดนั้นนะนางก็ยังบางทีแบบก็ยังสูสีกับนางเอกของเรานะคะทุกคนที่แบบโคตรจนด้วยโอกาส แต่ว่าแบบ skill กับการตีความคือขั้นเทพนะคะสองคนนี้เขาก็เลยแบบหยุมหัวกันเป็นประจำแต่ส่วนใหญ่นางเอกมักจะโดนหยุมหัวมากกว่า เพราะว่าไอ้ตัวนางร้ายนี่คือแบบพร้อมไงพร้อมทุกอย่างขัดใจก็เอาเงินโปรยไปเลยค่ะโปรยคือแบบโคตรนิสัยเสียคือคนไหนที่มองข้างนอกจะรู้สึกว่าแบบเออดูเป็นคนดีแต่พอมาดูฝั่งเวลานางกระทำต่อนางเอกเนี่ยคือโคตรตัวร้ายจัดๆเลยค่ะทุกคน ทีนี้เนี่ยมีประเด็นนิดนึง ตรงที่ว่าวันหนึ่งเนี่ย ตัวนางเอกเนี่ยไปรู้ความลับเข้ามาค่ะว่า อาจารย์อาจารย์ที่เป็นแม่คือก็คือเป็นแม่ของไอ้ตัวนางร้ายเนี่ยอาจจะเป็นแม่ตัวเองค่ะทุกคนนางก็เลยแบบหาทุกวิถีทางเลยว่าเฮ้ยจะติดต่อได้ยังไงแต่ก็แต่ก็แอบเสียดายนิดๆคุณยายที่ดูแลมาโดยตลอดเนี่ยเสียชีวิตพอดี ก็เลยแบบว่าพลาดอะไรหลายๆอย่างไป แต่สุดท้ายนางเอกเนี่ยก็ได้รวบรวมนะคะ ไปหาแม่แล้วก็โชว์ตัวค่ะว่าหนูนี่แหละค่ะคือลูกสาวของคุณแม่ เท่านั้นแหละค่ะทุกคนชีวิตพลิกเลยค่ะ จากศูนย์เป็นร้อยนะคะ แต่ว่า ความสนุกเราเพิ่งจะเริ่มต้น เพราะอะไรรู้ไหมคะทุกคน คือพอสองคนเนี่ยนางเอกกับนางร้ายไปอยู่บ้านเดียวกันแล้วอะมันจะมีฉากที่แบบว่าหยุมหัวกันตลอดเวลาอารมณ์แบบหยุมได้คือหยุมจิกได้คือจิกตบได้คือตบ แต่ว่ามันจะไม่ได้เป็นเชิงการกระทำจะเป็น action ผ่านสีหน้าแววตาคำพูดเชื่อเฉือนหรืออะไรสักอย่างคือสนุกมากๆ ซึ่งที่มันน่าคิดก็คือไอ้เรื่องเนี่ยตัวละครแต่ละตัวดูแบบดูไม่ค่อยปกติเหมือนกันนะ เพราะอย่างเอ็กนางร้ายก็มีปมแบบว่าเออฉันต้องเป็นลูกสาวที่แท้จริงให้ได้ใช่ไหมส่วนคุณแม่คุณแม่นี่แปลกมากคุณแม่เนี่ยเป็นเป็นแม่ของนางเอกแล้วก็เป็นแม่ที่รับนางร้ายมาเป็นลูกบุญธรรม ก็มีมี feel แบบเหมือนกับเสียมให้ไอ้สองคนเนี่ยหยุมหัวกันแบบแบบอ้อมๆก็คือไม่ได้ห้าม ซึ่งมันผิดวิสัยมากทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้แม่งแต่ละคนแบบอะไรวะเนี่ยเฮ้ยหยุดอ่านไม่ได้ใช่ค่ะทุกคนคนไหนที่ยังไม่เคยอ่านนะคะไปอ่านกันเลยค่ะถ้าถ้าคุณต้องการการ์ตูนสักเรื่องที่มันหยุมหัวกัน เรื่องนี้แหละค่ะทุกคนตั้งแต่อ่านตอนแรกจนถึงตอนล่าสุดเนี่ยมันหยุมกันไม่หยุดเลยนะลองไปดูกันได้ค่ะกับเรื่องที่มีชื่อว่า สงครามสองพี่น้องจาก webtoon นั่นเองวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่เร็วๆนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ